ร้านหม่อมถนัดแดกปี สองพันยี่สิบสี่ ยังน่าคบหาอยู่ไหมน่าคบหาอยู่ไหมวันนี้ผมมาแจกรางวัลนะ
อ๋อฮะเฮ้ยเคยด้วยเหรอ
ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าร้านคุณผ่าน
ฮะ
qualify ผมไหม
โอ้
ผมมีมาตรฐาน
โอ้
เมื่อกี้ผมไปได้เช็คมาแล้ว
วาย
ผมรู้ว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่ง
ครับ
ร้านของคุณ
ครับ
ผมจะบอกไว้ให้คุณ
นี่มันรายการอะไรวะเนี่ย
มีแบบประเมินไง
อ๋อเหรอ
ผมประเมินทุกขั้นตอนเลยอีพีเทปแรกเลย
นี่เทปแรกเลยป่ะ อ๋อกูเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับครับ
เทปแรกเลย
โอ้
ที่มาแล้วต้องสั่ง
ใช่
หมูหันหม่อมถนัดแดก
มีคนถึงขนาดอะไรไหมอันนี้พูดพูดความจริงเลยนะ
อ่ะ
มาหลอก มาหลอก
เป็ดย่างสูตรใหม่นะครับ
ดีแล้วที่มาบอกบางทีพี่ก็ไปมองรายละเอียดในร้านเยอะสำหรับพี่นะพี่ถือเป็นเรื่องที่ดี
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับดี
ไม่เป็นไรเนาะ สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมปีใหม่แล้วเรามากันกับลุคใหม่ครับ อ่าอันนี้จะเป็นลุคแบบว่า professional mafia อันนี้เรากำลังจะมีรายการใหม่นะครับผมแล้วก็อันนี้เป็น อี พี แรกเลยเป็นรายการมัสลินแล้วกัน
มัดเส้าหลิน
ไม่ใช่มัสลินมัสลินนะครับผมจะไปตามร้านอาหารแล้วก็รีวิวคุณภาพอาหารความสะอาดของร้านการบริการอะไรอย่างงี้ถ้าอย่างสากลอ่ะเขาจะมีเป็นรางวัลมิชลินใช่ไหมที่จะแบบหนึ่งดาวสองดาวสามดาวอะไรอย่างเงี้ยของเราต้องพิเศษกว่านั้นนะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับผมเราอยู่กันที่ตามใจปรารถนานะครับผมของหม่อมถนัดแดกรีวิวร้านหม่อมถนัดแดกปี สองพันยี่สิบสี่ ยังน่าคบหาอยู่ไหมน่าคบหาอยู่ไหมเราพาไปดูรางวัลของเราก่อนมา ของมิชลินที่เขาให้เป็นป้าย ของเราตัวจริง
อะไรครับเนี่ย
ของเราให้เป็น
โอ้โห
ยางรถเลยยางรถเลยเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ตามใจปรารถนาของพี่เสกนี่จะได้รับรางวัลจากเราหรือเปล่านะรางวัลจากเราหรือเปล่านะอันนี้กูก็ไม่ได้บอกเขานะว่ากูจะเอามาให้เขาเนี่ยเขาน่าจะแบบเซอร์ไพรส์อยู่นะ เวลาเรามากินร้านอาหารน่ะซึ่งร้านเนี้ยเรามาหลายรอบแล้วใช่ไหมมันจะมีแบบอาหารแบบค่อนข้างเยอะแต่ว่าวันเนี้ยเราจะโฟกัสให้มันแคบลงให้พี่เสกเขาเลือกมาเป็นสามเมนูที่ควรจะต้องมากิน นะแล้วเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้พี่เสกจะแนะนำเมนูอะไรให้เรากินไป แล้วถ้าใครสงสัยนะครับผมว่าลุคมาเฟียนี้ผมได้มาแต่ใดมา สูทแบบนี้เลยทั้งเสื้อนอกเสื้อในรองเท้านะครับผมอันนี้เรามาจากสูตรคิ้วนะครับผมของสูตรคิ้วนะครับผมเป็นสูตรสั่งตัดนะครับผมมีทั้งแบบสำเร็จรูปแล้วแล้วก็จะมีแบบวัดตามขนาดตัวนะครับผมใครที่แบบปัญหาตัวใหญ่ เอวคอดเหมือนเราอะไรเงี้ยจะได้เสื้อเท่ๆแบบเรามาใส่อย่างนี้เลยนะครับผมตัวเนี้ยเป็นชุดสำเร็จรูปมันก็อาจจะมีแบบว่ายังไม่พอดีตัวอะไรอย่างนี้แต่ว่าเราอ่ะได้มีสั่งตัดของเขาไปอีกหนึ่งตัวนะครับผมสีน้ำตาลเดี๋ยวไว้ยังไงก็รอดูติดตามสัก อี พี หนึ่งอ่ะเราน่าจะได้ใส่ให้ดูอันนั้นจะเป็นแบบว่าเข้ารูปโคตรเท่ หม่อมถนัดแดกปี สองพันยี่สิบสี่ มีวัวมาหนึ่งตัวแต่ป้ายโฆษณาหาย
อ่า
อ่ะ อันนี้รับรองว่าเวลาคุณมาไม่หลงแน่นอนดูไอ้วัวนี่ไว้นะถ้าเขาไม่เปลี่ยนนะจอดรถ บางคนน่ะคุณเคยเห็นไหมร้านอาหารที่แบบว่าเวลาไปอ่ะคนเยอะมากๆแต่ว่าที่จอดรถอ่ะมีไม่พอทำให้การจอดรถอ่ะมันยากลำบากแต่ว่าที่นี่ครับหลายคันครับหลายคันมันจะมีวนไปถึงข้างในนู่นเลยนะที่จอดรถกว้างขวางแล้วก็มาสะดวกเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเพิ่ม
ไม่ได้เพิ่มครับเพิ่มเติมคือน้ำไม่เปิด
ไดไอเพิ่มหรือเปล่า
เอ่อไดไอนี่ผมว่ามันดูแบบควันเยอะขึ้น
อ๋อควันจะขึ้น
ควันเยอะขึ้นแต่ว่าน้ำน้ำแห้งแล้ว
อ๋อสลับกัน
สลับกันสลับกันรอบที่แล้วมาเขายังไม่ได้แบบมีแบบมาหันโชว์อะไรอย่างนี้คือคนสั่งหมูหันน่ะก็สามารถมาดูได้จากตรงนี้แล้วนะ เออแล้วก็เมื่อก่อนอ่ะเขาบอกว่าสั่งหมูหันหนึ่งตัวจะใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาทีแต่ตอนเนี้ยรอเร็วขึ้นรอเร็วขึ้น อ่าประมาณสี่สิบนาที ก็ห้านาทีคือสามารถนั่งได้ทั้งในแบบห้องแอร์หรือว่าใครอยากนั่งข้างนอกอะไรเงี้ยชมแบบวิวริมน้ำอะไรเงี้ยก็สามารถนั่งข้างนอกได้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ที่
เท่าไหร่
ที่เหงื่อออกเพราะว่าวันนี้แต่งตัวแบบว่า formal นิดนึงแล้วก็อันนี้เป็นบาร์แอลกอฮอล์นะครับผมส่วนกาแฟก็จะอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมข้างในมีเค้กด้วย ป้ายโฆษณาที่เราบอกอันนี้เขาย้ายจากข้างนอกเข้ามาข้างใน แล้วก็อันนี้เป็นห้องใหม่นะห้องใหม่
อ๋อ
อันนั้นก็ห้องใหม่รอบที่แล้วมาจะไม่มีห้องอันนั้นเขาพยายามเหมือนทำห้อง private เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรารีวิวหมดเลยครับวันนี้
เอายันห้องน้ำเลยเหรอ
โถอันนี้ถือว่าเล็กไปหน่อย
เล็กไปหน่อย
แล้วก็ มันไม่มีแบบพื้นที่แบบกันอย่างเงี้ยบางทีแบบยืนหลายๆคนอะไรเงี้ย
มันกระเด็นใส่กันนะ
มันอ่ามันอ่าใช่จะกระเด็นใส่กันแล้วก็อันนี้ มีแค่ห้องเดียวแต่ว่าอันนี้ยังโอเคนะมีสายฉีดตูดให้อันนี้ครับคาแบงชอบ
โอเคครับ
โอเคอยู่แต่ว่ามีห้องเดียวห้องน้ำจะมีสองฝั่งมีฝั่งนี้ชายหญิงอยู่ข้างๆแล้วก็จะมีฝั่งตรงนู้น เท่ากับที่เนี่ยมีอยู่สองห้องกับจำนวนประชากรที่จะมาบริโภคในร้านหม่อมถนัดแดกผมว่ามันยังน้อยเกินไป
ไม่พอ
เกิดบางคนมากินแล้วแบบอยากเข้าห้องน้ำพร้อมกันอะไรเงี้ยต้องต่อคิวนะติดนิดนึงเดี๋ยวผมต้องคิดดูอีกทีนึงว่าผมจะให้รางวัลเขาหรือเปล่า
อืมมีมีข้อติแล้วมีข้อติแล้ว
ติดห้องน้ำเนี่ย มีข้อติดแล้วป่ะ โอ้ยร้อน อ้าวสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับ
โอ้โหแต่งตัวซะหล่อเลยนะฮะ
คุณก็ไม่แพ้กันนะ
อ๋อผมมาเพื่อต้อนรับคุณฮะ
ผมก็มาเพราะว่าผมให้เกียรติสถานที่และให้เกียรติคุณครับวันนี้
ทุกทีก็ไม่เคยแบบนี้นะฮะเห็นใส่รองเท้าแตะแล้วก็กางเกงขาสั้นเสื้อยืด
อย่าอย่าอย่า วันนี้ผมมาแจกรางวัลนะ
อ๋อฮะเฮ้ยเคยด้วยเหรอ
ไงนะ
มีตังค์ใช่ไหม
โอ้ยรางวัลผมยิ่งกว่าตังค์อีก
อ๋อเหรอ
คุณดูพวกรางวัลมิชลินเนี่ยเขาให้เป็นแบบอะไรเป็นใบ
เออกระดาษแผ่นหนึ่งครับ
เป็นกระดาษผมยิ่งกว่านั้นอีก ก็เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าร้านคุณผ่าน
ฮะ
qualify ผมไหม
โอ้โห
ผมมีมาตรฐาน
โอ้
เมื่อกี้ผมไปได้เช็คมาแล้ว
ว้ายโอ้โหสุดยอดเลย
อันนี้ห้องใหม่ครับ
ห้องใหม่ห้องใหม่
แล้วตอนเนี้ยผมรู้ว่ามันมีปัญหาอย่างหนึ่ง
ครับ
ร้าน
ครับ
ผมจะบอกไว้ให้คุณปรับปรุง
ไม่ไม่ไม่คุณก็ไปแก้สิครับคุณเป็นคนเจอปัญหาคุณก็ต้องแก้สิครับ
ร้านคุณเนี่ย
อ๋อเหรอผมต้องแก้ใช่ไหม
ใช่ พี่อ่ะอันเนี้ยคือห้องใหม่
ครับ
อันนั้นก็ข้างๆก็เป็นห้องใหม่เหมือนกัน
ใช่ครับใช่
แขกที่เข้ามากินตามใจปรารถนา วันหนึ่งนี่ ประมาณเท่าไหร่
ก็สักร้อยคน
ร้อยคนแล้วคุณมีห้องน้ำกี่ห้อง
หกห้อง
จริงเหรอ
ใช่ไหม
ของผู้ชายผู้ชายชายหญิงแยกกันก็แบบชายหนึ่ง
อ่า อ่าผู้ชาย
อันนั้นอันนั้น
ไม่ไม่รวมห้องชี
ไม่รวมอันนั้นเป็นห้องหนึ่ง
อ่าโอเค อ่า
อันนั้นหนึ่งอันนี้สอง
ใช่
โถนั่งขี้มีอยู่ <laughs> สองโถ
ใช่
เกิดเขาแบบปวดขี้พร้อมกันแบบหลายๆคนอย่างเงี้ย
มีสองห้อง
ผมจะให้คำแนะนำว่า
โอเค
คุณเอาเวลาที่คุณสร้างห้อง private เยอะๆสร้างห้องน้ำเพิ่มไหม
อ่าอ่า อ๋อได้อันนี้คือเป็นอะไรฮะเป็นกรรมการ
เอาผมใช่ครับผมเป็นกรรมการมาตรวจสอบอันนี้คำแนะนำอย่างแรกที่ผมเจอไง
อ๋อมาตรวจสอบ อ๋อ
เดี๋ยวต่อไปจะดูเรื่องเอ่อมาตรฐานอาหารเนี่ย
อ๋อ
ผมขอแค่สามเมนูสามเมนู
อ๋อผมต้องจัดการใช่ไหม
ร้านคุณเนี่ย
อ๋อโอเคได้ครับได้หมูหันอันดับหนึ่งตอนนี้มาแรงสุดเนื้อโทโมฮอค
อ่ะ เนื้อโทมาฮอค
อันดับสองเลยไล่กันมาเลย
อ่ะ
เมนูที่สามที่ผมจะเลือก ถ้าเลือกเป็ดมันเยอะไปไหม
เยอะ
มันก็มันก็เสิร์ฟแบบเสิร์ฟแบบพรีเมียมอีกอะเมนู main คือสามเมนูนี้ที่มาแล้วต้องควรจะสั่ง
อ่าที่เหลือก็คือแล้วแต่
ก็แล้วแต่บางทีก็มีผัดกะหล่ำปีน้ำปลา มีอะไรยำวุ้นเส้นมียำ
อืม
มีอะไรเมนูใหม่ตอนนี้เยอะไปหมดเลยกูยังจำไม่ได้เลยเนี่ยเดี๋ยวนี้ร้านอาหารมันไม่ได้อยู่แค่รสชาติละ
อ่ะ
มันอยู่ที่ความรู้สึกอาหารอร่อยบริการไม่ดีอ้าว ก็ไม่ได้ อาหารไม่อร่อยแต่บริการดีอ้าวกูก็ได้
อืม
อาหารไม่อร่อยบริการไม่ดี แม่งไอ้นู่นก็ไม่ได้นี่ไม่ได้อ่ะแม่งคือไม่ได้แต่ถ้าทุกอย่างแม่งผสมปนเปไปไอ้นี่ก็ได้หนึ่งละนี่ก็สองอ่ะไอ้สามสี่ไม่ได้ก็ก็ไม่ได้เหมือนกัน
คือมาที่นี่นอกจากอาหารอร่อยแล้วก็จะได้เสพบรรยากาศแล้วก็ได้ประสบการณ์ดี
อ่ะ ได้อย่างทุกอย่างอาหารบนโต๊ะ วิธีการเสิร์ฟมันจะไม่ไม่เหมือนกับใครแล้วกันเราไม่ได้บอกว่าใครดีกว่านะ
ๆอืม อืม
เราก็แค่เราชอบแบบเนี้ยเราก็เลยอยากให้ทุกคนได้แบบสัมผัสอะไรแบบนี้
อ่า ด้านของเจ้าของร้านนี่ ผมให้ผ่านผมให้ผ่านเลย
หืมนี่มันรายการอะไรวะเนี่ย
มีแบบประเมินไง
อ๋อเหรอ
ผมประเมินทุกขั้นตอนเลยอีพีเทปแรกเลย
นี่เทปแรกเลยป่ะ อ๋อกูเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อครับครับ
เทปแรกเลย
โอ
เดี๋ยวเรารอคุยพวกนี้บนโต๊ะดีกว่า
้ อ้าวสั่งอาหารยังอ่ะ
ผมจะสั่งอะไรอ่ะ
อ้าวจะได้แดกไหมเนี่ย
ผมจะสั่งอะไรอ่ะคุณ
แล้วทำไมไม่สั่งเหล้าจะได้แดกไหมเนี่ย
ผมจะไปรู้คุณเหรอผมจะสั่งอะไรอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ อ้าวจะได้แดกไหมเนี่ยครึ่งชั่วโมงไม่เกินชั่วโมงได้กินละเนี่ย
มาไปไปเดี๋ยวดูอาหารสามเมนูที่แบบว่าจะได้ขึ้นโต๊ะว่าเมนูแนะนำของหม่อมถนัดแดกคืออะไร อันนี้เป็นเมนูแรกเลยโทมาฮอค
ใช่ครับ ใช่
อันนี้ตัวใหม่
นี่ไงเชิญ
ครับผม
ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโทมาฮอคจากออสเตรเลีย grain-fed นะคะขุนด้วยธัญพืชนานถึง สองร้อย วันค่ะ ทางร้านนำมา dry age เพิ่ม สิบห้า วันเพื่อจะให้ได้รสชาติเนื้อที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ น้ำหนักชิ้นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า กิโลกรัมนะคะ เสิร์ฟคู่กันพร้อมกับซอส red wine นะคะ ตรงทางนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น onion ring หรือว่าก็เฟรนช์ฟรายให้ด้วยนะคะ เป็นเครื่องเคียง
ครับ
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเสิร์ฟแบบตามใจปรารถนานะคะ คุณลูกค้าสามารถถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอได้เลยค่ะ
โอ้ ปกติรอบที่เรามาเมื่อก่อนจะเป็นเหมือนแบบมาวางกันเฉยๆ
ใช่
ยังไม่มีแบบจุดพลุแล้วก็ไม่มีแบบพวกอะไรอย่างนี้เออแต่พอมาทำอย่างนี้ขึ้นมันดูแบบว่า
ใช่ ใช่ ราคาเท่าเดิม
ยกระดับ
ใช่ประสบการณ์ไงในการกิน experience
อ่า
โดยรวมทั้งหมด
อันนี้ยังเหมือนเดิมกับคอนเซปต์ตอนแรกก็คือเนื้อเราสั่งเป็น medium rare อันนี้คือ medium rare
ใช่ครับถูกต้อง
ถ้าเราสั่ง medium rare แล้วถ้ามาแบบไม่ตรงนี่
ก็เฟี้ยงทิ้งแล้วก็
เปลี่ยนได้เลย
เก็บเงินพนักงานเลย
เก็บเงินพนักงานเลยเปลี่ยนใหม่ให้ด้วยไหม
ใช่ เปลี่ยนใหม่สิ
เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะ
อ่า
อ่า
ใช่ไหมคะ
ได้ครับ อันนี้เป็นเมนูที่สองที่มาเราต้องสั่ง
เอา เออ
เป็ดย่างเต็มตัวนะคะ
เป็นไง
มาเป็นต้นไม้
ผมมาต้นไม้
อ้าว
เฮ้ย อันนี้เน้นแบบถ่ายรูปจริงๆนะ อันนี้สวย
ใช่
อันนี้สวย เมนูสุดท้ายที่มาเราต้องสั่งก็คือหมูหัน แต่จริงๆ อันนี้คือเป็นเมนูอันดับหนึ่งเลยของที่ร้าน
ใช่ใช่
นะเชิญ present ได้เลยครับ
ขออนุญาตนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกว่าหมูนะคะดีไซน์ขึ้นมาให้สามารถทานได้ทั้งเนื้อและหนังคู่กันในคำเดียวนะคะ ในการทานค่ะคำแรกจะแนะนำให้เริ่มทานเป็นแถวที่สองแถวที่สามก่อนนะคะ นับจากส่วนหางขึ้นมาค่ะ ในสองส่วนนี้นะคะ หนังจะบางกรอบไขมันจะน้อยเนื้อจะฉ่ำนุ่มที่สุดในตัวหมูนะคะ ในคำแรกที่เริ่มทานจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งจิ้มซอสใดๆก่อนเลยนะคะ จะได้ลิ้มรสเครื่องเทศของทางเราก่อนค่ะ คำต่อไปค่ะจะเป็นแถวที่สี่แถวที่ห้านี้นะคะ นับจากส่วนหางขึ้นไปค่ะ ในสองส่วนนี้หนังจะหนาขึ้นไขมันก็จะแทรกเยอะขึ้นนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำให้ลองทานคู่กันกับซอสส้มยูสุสีน้ำตาลตรงกลางนี้นะคะ เราดีไซน์ซอสขึ้นมาใหม่เพื่อจะได้ตัดเลี่ยงกันได้ดีค่ะ
ครับผม
ย้อนกลับไปแถวที่หนึ่งค่ะส่วนนี้เป็นส่วนสะโพกหรือว่าหาง ในส่วนนี้เนื้อแดงจะเยอะนะคะ ท่านไหนที่ชอบทานเนื้อเนื้อไม่ชอบทานไขมันจะแนะนำให้ทานแถวที่หนึ่งคู่กันกับซอสซีฟู้ดค่ะ ถ้าคุณลูกค้าทานไปแล้วเกิดเลี่ยนก็สามารถทานเป็นสลัดผักส้มมาเลเซียได้นะคะส้มมาเลเซียเวลาทานไปแล้วจะล้างไขมันตรงกระพุ้งแก้มค่ะทำให้สามารถทานได้มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับผม
น้ำสลัดอัลมอนด์ถ้วยเล็กๆข้างๆกันค่ะ
อ่า
ตอนนี้หมูดำหันตามใจปรารถนาพร้อมขึ้นบินแล้วนะคะคุณลูกค้าพร้อมขึ้นบินด้วยกันเลยไหมคะ
ครับผม
อย่างน้อยเนี่ยเราก็ได้ตอบแทนคนที่เข้ามากินให้เขาแบบมีความสุขแม้แค่ช่วงวินาทีเดียวแหละเราก็รู้สึกดีนะเวลาเราเห็นเขาดูแบบนี้เหมือนเหมือนดูโชว์อ่ะเขาก็จะหยิบกล้องมาถ่ายอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีนะ
มันดูเป็นแบบประสบการณ์การกินที่มันไม่ใช่แบบมาแล้วกินอย่างเดียวอ่ะ
อืมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วน
อันนี้ถือว่าหักลบกับเรื่องห้องน้ำได้
ได้
น่าจะพอให้อภัยเขาได้อยู่
ๆอ๋อยังเคืองอยู่นะเดี๋ยวสร้างเพิ่มให้ครับ
สร้างเพิ่มให้
เดี๋ยวจัดให้ครับไม่เป็นไร
มาครับ อันนี้อันดับหนึ่งก็คือจะเป็นหมูหันที่มาแล้วต้องสั่ง
ใช่ อ้าว อ้าวนี่ครับ
โอ้ยขอบคุณครับ หมูหันหม่อมถนัดแดก เดิม
เนี่ยการทำ
กรอบเหมือนเดิม
ทำธุรกิจอาหารเนี่ยยากที่สุดคือการที่ทำให้ทุกจานเนี่ย เหมือนเดิมและได้มาตรฐาน
อืม
ยากที่สุดแล้ว เคยเคยเคยไปเจอวันนั้นเชฟเชฟโจ้เขาไปเดินตลาดอะไรไม่รู้ตลาดนัด
อันนี้ แล้ว
เขาไปเจอ ร้านอยู่ร้านหนึ่งขายข้าวไข่เจียว
อืม
แล้วเห็นกล่องหมูหันของเรา ของร้านเราอะตามใจปรารถนานะวางที่ร้าน เชฟโจ้ก็เลยเดินไปถามเฮ้ยพี่ พี่สั่งมากินเหรอเขาบอกใช่ เดือนละสองครั้งเดือนละสองครั้งเออ คือเขาก็ยังแบบเขาก็เราก็ดีใจนะพอเรารู้เรื่องพวกนี้แบบ
โอ้ยอันนี้อร่อย อันนี้ก็สมมุติว่ามาแบบเป็นครอบครัวนะ สั่งเป็นตัวหนึ่ง
อืม
ก็ทานแบ่งกันทาน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาสั่งอย่างนี้นะ สั่งตัวหนึ่งครึ่งตัวกินที่ร้านอีกครึ่งตัวกลับบ้านแพ็คไปเลย
เออว่ะ
แต่เขามา present present ให้ดูก่อนอย่างนี้ปุ๊บเสร็จปุ๊บเขาก็แบ่งไว้ครึ่งตัวกินอีกครึ่งตัวไปใส่กล่องเลยเขาฝากคนที่บ้านได้อีก
ก็ เออ
เราก็ไม่ได้คิดตังค์เพิ่ม ก็มีเนื้อ
อืม
Black Angus ตัวนี้ก็นี่นี่ราคาเท่าหมูหันนะสามพันห้าเท่ากัน
สามพันห้าเหมือนกัน
ใช่ก็แล้วแต่บางคนก็ไม่อยากกินหมูไง
แต่ว่า อ่า บางคนแบบว่า กินหมูไม่ได้
อืมก็เนื้อเลย
สั่งเนื้อเลย
อ่ามาหลายทีอ่ะเขาก็เบื่อก็เป็ดเนี่ย
อ่า
อ่าหมูหันเนี่ยทีแรกก็จะส่งไปประกวด
ถ้าสมมติว่าของเรา มันไม่เหมือนกับที่อื่นเลยอะเราสามารถจดสิทธิบัตรเป็นของเราได้
ใช่ ใช่นี่นี่จะส่งไปประกวดที่ดาวอังคารส่งไปประกวดที่ดาวอังคาร
ไป กูฟังแม่งนาน
ก็ไม่มีใครไป กูไปของกูคนเดียว
ลองเมนู
อ้าวโทมอกอ้าวนี่นี่อยากให้กินตรงกลางๆก่อนเนี่ย
เนื้อ
เนื้อโทมฮอก เนี่ยชิ้นใหญ่ไหม
ชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่
ไอตัวตัวเนื้อมันก็ดูแบบว่า มันดูคุ้มกว่าแต่ว่าจริงๆมันก็แล้วแต่คนชอบนะ อ่ะ
คือหมายถึงไปไปที่อื่นอ่ะอาจจะไม่ดีที่อ่ะคุณไปกินออสเตรเลีย อาจจะดีกว่านี่ไปกินญี่ปุ่นดีกว่าที่นี่
อืม อืม
แต่หมูเนี่ย
มันมีที่เดียว
ถูก
ซื้อสูตรขายไหม
ไม่ขาย มีคนมาซื้อเยอะ
หรอ
เยอะ มีคนถึงขนาดอะไรไหมอันนี้พูดพูดความจริงเลยนะ
อ่ะ
มาหลอก มาหลอก มาสมัครงาน ขออยู่ครัวหมูหัน
อืม
มาเรียนรู้สูตร มา มาจากร้านร้านหนึ่งเลย มาจากคนที่เป็นมา แต่อยากมาเรียนรู้ว่าทำไมเราทำไม่เหมือน
อืม
มาสองวันแล้วก็ออก แล้วก็กลับไปทำ แล้วไปเปิดในเพจแล้วไปขายแบบเราด้วยสรุปทำไม่ได้ไง
แล้ว อย่างพวกซอสพวกเบสอะไรอย่างนี้เราทำจากครัวของเราครัวกลางอย่างนี้เหรอ
ถูกต้องกันไว้หมดแล้ว
อืม
มันไม่ได้แค่หมูอย่างเดียว มันมีเรื่องวิธีการทำกระบวนการการทำทุกอย่างเรา เรามีแผนกที่แยกไปหมดเลย คนคนเดียวจะไม่สามารถรู้สูตรเราได้ทั้งหมดที่รู้
ก็แนะนำว่าคนถ้าแบบอยากจะมาเอาสูตรก็มาสักสี่คนไปสมัครคนละแผนกจะได้ออกพร้อมกันจะได้ดูพร้อมกัน
อืม อ่า ได้
นะคุณฟังไว้นะ
อันนี้ฉลาด
นุ่มมาก
ครับ
แล้วก็แบบมีแบบกลิ่นแบบหอมแบบ ที่แบบย่าง
มันมันมันเกิดจากการไดเอทด้วย แล้วก็อยู่วิธีการทำเนื้อมันก็มีศาสตร์ของมันนะ
ปกติผมจะบอกว่าเนื้อที่ดีอ่ะกินแค่แบบเกลือก็พอแล้ว
พริกไทย
อันเนี้ยคือ ไม่ได้ใส่อะไรเลยนะอันนี้คือแบบว่าหั่นแล้วกินเลยนะ ไม่ได้จิ้มอะไรเลยนะแต่ว่ามันมีแบบรสชาติความเข้มข้นของเนื้อ
เรามีผงโรยเนื้อไง
อ๋อ
อ่า มันก็มีความหอมของ herb ขึ้นมา ไม่ได้ไปดับเรื่องรสชาติ เราเพิ่มเรื่องกลิ่น ที่ชูกลิ่นของชูรสชาติของเนื้อขึ้นมา
เฮ้ยพี่แล้วอย่างสมมติว่าอย่างเงี้ยห้อง private เราต้องจองมาเราต้องแบบมี
ก็ควรจะจองเพราะไม่งั้นจะเต็มก่อน
แล้วไม่ถึงว่าเราต้องเสียอะไรเพิ่มอะไรอย่างงี้ไหม
คือถ้ามันก็มีนิดหน่อย
อ่ะอย่างห้องเนี้ยอย่างห้องเนี้ย
ห้าร้อย แต่ถ้ากินถึง
อ๋อ
ถึงหลักที่เขาสมมติกินถึง ห้าพัน ก็ไม่ต้องเสีย
แค่ห้าพันเองเหรอ
เออประมาณนั้น
สมมุติ
ประมาณแล้วแต่ห้องไง แล้วแต่ไซส์
อ๋อแล้วแต่ห้อง
หนักสุดก็ สามพัน เอง ห้องใหญ่
โอเค ผมว่าอันนี้ ดีมาก สามพันห้าราคาเท่าหมู แต่ว่ามันจะมีอีกเวลหนึ่ง
อืม
จริงๆมีอีกหลายเลเวลเลย เอฟ วัน เอฟ โฟร์ อะไรเงี้ย
อืม
ความพวกละลายพวกอะไรเงี้ยมันก็ตาม F เลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเปลี่ยน season อีก มีนาหลังที่มีนาเนี่ยมี porterhouse tenderloin เข้ามาอีก ก็ที่ที่
อืม
ที่จะทำเพิ่มนะ ก็จะเพิ่มเนื้อเข้ามาให้เป็นตัวเลือก เพราะว่าลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่ชอบน้ำองุ่นกันเยอะ องุ่น
ที่นี่ก็มี
องุ่นดีๆก็มีเยอะ
มีสั่งได้เหมือนกันที่นี่
มีครับ มี
มีเป็นเมนูให้ดูด้วยเหมือนกัน
มีครับ เป็น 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 อ่า เขาเรียก drink list
อ่า
อ่า
มามาเรามาลองเมนูที่สามดีกว่าเป็นเมนูที่เราไม่ค่อยได้สั่งมาก
ใช่ อันนี้เป็นสูตรใหม่ที่ส่งเชฟไปเรียนสูตรที่มณฑลกวางตุ้ง
นาน กวางตุ้ง
ครับ ทางตอนใต้ของประเทศจีน
นะเฮ้ยพวก เร็วๆนี้จะมีอีกร้านหนึ่งนะที่เอ็มสเฟียนะ
จริงๆจะเปิด จริงๆมันต้องเปิดไปแล้วแหละ ตั้งแต่หนึ่งธันวาปีแล้ว พอดีโดน โดนช่างผู้รับเหมาโกง
ไม่เอาซิไม่พูดอย่างนี้ในช่องผมซิ
ก็เรื่องจริงไง
คุณจะมามาอะไรในช่อง
มัน
<laughs> ก็จะมีแบบเป็นหมูกรอบ
เลย เดี๋ยว renovate เพิ่มอีกหน่อย
อีกนิดนึง
เออ ตอนนี้
หมูกรอบเป็ดย่างหมูแดง
อืม เป็น Cantonese style
อันนี้เป็ดย่างสูตรใหม่นะครับ ในตัวเป็ดมันมีมันมีรสชาติที่เข้าไปในเนื้อเป็ด
ใช่
รอบรอบแรกตอนนั้นยังไม่มี
ไม่มีไม่มี
ถ้าอย่างเงี้ย
layer
ถ้าอย่างเงี้ยเรากินเราจะรู้ว่ามันเป็นรสชาติของเป็ด
เป็ดเวลาหั่นน้ำจะเหนียวส่วนใหญ่แต่นี่ก็ก็ก็
อันนี้ไม่ เฮ้ยแต่รสชาติรส
ก็ใช้วิธีการแบบ
รสชาติดีกว่ารอบที่แล้ว
กวางตุ้งอ๋อดีกว่าแน่นอนไม่งั้นจะเปลี่ยนสูตรทำไมอ่ะ
อันนี้อร่อย พัฒนาปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆในทิศทางที่ดีอะไรอย่างงี้
ครับ
ดีหมดเลยสามเมนู
ไม่ดีอย่างเดียวห้องน้ำน้อยไป
ไม่ชอบห้องน้ำ
ครับดีแล้วที่มาบอกบางทีพี่ก็ไปมองรายละเอียดในร้านเยอะสำหรับพี่นะพี่ถือเป็นเรื่องที่ดี
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับดี
ไม่เป็นไรเนาะ
ครับ ครับ
อันนี้คือแบบเน้นแบบมาเป็นแบบครอบครัวพวกอะไรอย่างงี้
นี่นี่ เก้าร้อยแปดสิบเป็ดตวง
เก้าร้อยแปดสิบ
สามโลใช่ แม่งห่อกลับบ้านได้อีกอ่ะ
อ่าหรือถ้าใครไม่สะดวกมาที่นี่สามารถสั่งหมูหันผ่าน
Delivery ได้
Delivery ได้ก็จะมีรถ
มี ไลน์ แอด แอดวิทแล้วก็ขีดล่างแล้วก็ บี เค เค
อ่าเดี๋ยวเราจะทิ้ง
อย่าอย่าไปอย่าไปสั่งเพจปลอมนะฮะแล้วก็ต้องโอนในบัญชีบริษัทพันปีจำกัดเท่านั้นนะเป็นบัญชีบริษัทเท่านั้นนะ โอเค
ในเพจก็ต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกนะ
ถูก
เพราะว่าเขาอุตส่าห์เสียเงินตั้งเดือนละเจ็ดร้อยเพื่อให้แบบ
โอ้ตั้งเจ็ดร้อยใช่
คนได้เห็นว่าอันนี้คือแบบ
ให้คนสบายใจ ของแท้
ของของแท้
ของแท้
นะวันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี สามเมนูนี้ก็ถือว่าโอเคนะพี่บอล
นี่ครับ
เราเช็คกันตั้งแต่ลานจอดรถ แล้วก็
วัว
ป้ายหน้าร้าน ว่าเข้ามาไม่หลง อันนี้คือป้ายโฆษณาออกไว้ตรงนี้
เอาไว้นี่แทนเดี๋ยวติดป้ายใหม่
แล้วก็ เอาติดป้ายใหม่
จะติดหมูตัวใหญ่ๆเลย
ถือว่าวันนี้เรา เอ้ยมันติดแค่แบบห้องน้ำจริงๆอ่ะผมต้องติ๊กผ่านให้หมดถึงจะได้รางวัลไงแต่ว่าถือว่าผมหยวนให้เพราะ
ขอบคุณครับ อ๋อ เอาอยู่นะ
อี พี แรกผมอยากให้มาแจกมาแจก
ใช่แจกคือจะเอากลับก็ไม่ได้แล้วแมงเกอร์
อะไรนะ
ใช่ไหม
เฮ้ยไม่
จะเอากลับมันก็ไม่จบรายการไง ก็เอามาให้อ่ะคือยัดให้อ่ะไม่ดีก็ให้อ่ะใช่ไหม
เอ้ย ไม่คุณอย่าพูดอย่างนี้ดิ
เอาเอาโอเคโอเคเอาผมรู้ทันแล้วกัน
ถือว่าผมหยวน ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
เดี๋ยวผมไปเอารางวัลคุณรอนี่แป๊บนึงนะ
มีรางวัลด้วย
มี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  รางวัล รางวัลของเรา เขาให้ป้ายของเรา ให้ยางเลย อ้าว
อ๋อ อ๋อ ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ย มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
มิชลินเขาให้ป้ายยางรถยนต์เส้นใหม่
นี่ยางใหม่ด้วยเหรอ
ยางใหม่ดิเอาเนี่ยรับ
แม่งไอ้เหี้ยนี่ยางสิบล้อปะเนี่ยกูต้องรับเหรอ
เอารับดิ
กูต้องมีตรงต้องเอาไปแขวนไหม
อ่าเนี่ยแตกแขวนแล้วเอายิ้มเลยอ่าเอ
แขวนหน้าร้านเอายิ้มครั
๊
บ
เอาไปเลย ทำไมคุณแบบดูแบบหมิ่นรางวัลผมคุณถือด้วยดิ
หนักอ่ะเหี้ย
อะไรนะ
หนัก จริง
อันนี้ของจริง
ตัวจริง
เออ
อืม
และนี่คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้คือสามเมนูที่มาร้านตามใจปรารถนาแล้วต้องสั่งนะผมก็จะมีหมูหันเป็ดย่างแล้วก็จะมีตัวเนื้อโทมาฮอคนะครับผมแล้วก็อันนี้ถือว่าเป็นร้านแรกเลยนะที่ได้รับรางวัลมัสลินของเรา
มัสลิน
ก็ได้ยางรถยนต์ไปเลยของแท้ดูจากหน้าพี่เสกแล้วก็น่าจะแบบดีใจอ่ะ
เหี้ย เหี้ย
ใช่
ปลาบปลื้มที่ได้รางวัลเราเอาไปเลย ก็เดี๋ยวไปดูว่าร้านหน้านะครับผมเราจะไปกินที่ร้านไหนนะครับผมแล้วก็ร้านต่อไปนี่จะได้รับรางวัลหรือเปล่าที่พี่เสกบอกอะว่าเหมือนแบบให้ทุกคนอะไรเงี้ยไม่ทุกคนนะไม่ผ่านเกณฑ์เยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่ให้นะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมฝากตามใจปรารถนาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวไว้ที่ อี พี หน้าเราจะไปกินร้านอะไรฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม